ถ้าอยากเป็นนายหน้าที่ขายบ้านได้เก่ง เคล็ดลับง่ายๆคือคุณแค่ต้องฟังเก่ง แค่นั้นเองค่ะ แค่นั้นเองจริงๆค่ะ คนหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าคนที่จะมาเป็นนายหน้าขายบ้านได้ ต้องพูดเก่ง คุยเก่ง friendly สร้างสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเก่ง คุณเชื่อไหม ตัวพอลลี่เองอะ ตั้งแต่เด็กจนโต พอลลี่อย่าว่าแต่คนแปลกหน้าเลย คนในครอบครัวพอลลี่ยังคุยด้วยน้อยเลย มันคือธรรมชาติของพอลลี่ ที่เขาเรียกว่าเป็นคน introvert พอลลี่ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ introvert เลยก็ว่าได้ กับเพื่อนฝูงกับอะไรก็แล้วแต่ พอลลี่เป็นแบบนี้ เพราะพอลลี่รู้สึกว่าการพูดเยอะๆอะ พอลลี่เหนื่อย พอลลี่รู้สึก burnout พอลลี่รู้สึกไม่สนุก ทุกครั้งที่พอลลี่ออกไปเจอคนแล้วพูดคุยกันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งคนเยอะๆอะ พอลลี่จะกลับมาบ้านแล้วพอลลี่จะรู้สึกเหนื่อยมาก พอลลี่ก็เลยเคยมีความเชื่อว่าพอลลี่เป็นเซลล์ไม่ได้ แต่พอลลี่มาลบล้างความรู้สึกของตัวเองได้ตอนที่พอลลี่ลองลองหันมาจับอาชีพเซลล์ ด้วยตอนนั้นคือเหตุผลคือเงินเป็นหลักเลย บอกตรงๆ พูดอย่างนี้เลย สุดท้ายพอลลี่เป็น top sales เว้ย พอลลี่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนพูดเก่งนะคะ เพราะพอลลี่ฝืนตัวเองไม่ได้ เคยลองทำแล้ว friendly จุกจิกกับลูกค้าคุยสัพเพเหระ ไม่ให้มี dead air ชมนาฬิกาแก้วแหวนเงินทองเสื้อผ้าหน้าผมพอลลี่ทำไม่ได้ พอลลี่พูดน้อยยังไงพูดน้อยอย่างนั้น แล้วพอลลี่ก็เป็น top sales ได้ พอลลี่กำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณคือคนที่เหมือนพอลลี่ ไม่ชอบพูดคุยกับคน แล้วคิดว่าตัวเองคงจะ คงจะไม่มีโอกาสได้มาเป็นนายหน้าขายบ้านหรอก เพราะไม่ชอบพูดกับ ไม่ชอบพูดคุยกับคน คุยไม่เก่ง คุณน่ะ จริงๆคุณได้เปรียบ คุณรู้ตัวปะ คน introvert คนพูดน้อย พวกนี้ได้เปรียบเสมอ เพราะคนลักษณะเนี้ยค่ะ จะเป็นคนที่ฟังเก่ง คุณคิดสอง สองมุมนะ เวลาคุณไปพบลูกค้าค่ะ คุณจะต้องอ่านความต้องการเขา เปิดใจเขา เข้าใจเขา แล้วสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคุณเอาแต่พูด อยู่ฝ่ายเดียว เซลล์มักจะ จนถึงทุกวันเนี่ยนะ เซลล์มักจะชอบเข้าใจว่า การพูดเยอะๆ present สินค้าของตัวเองเยอะๆ เป็นนายหน้าที่เอาพอร์ตตัวเองมาโชว์เยอะๆ โอนได้เท่าไหร่ บริษัทใหญ่ขนาดไหน แบรนด์คืออะไร คุณทำงานอะไรให้เขาบ้าง พูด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 อย่างเดียวอย่างนั้น และลูกค้าก็จะยอมซื้องานคุณ ลูกค้าก็จะซื้อบ้านคุณ คุณเข้าใจผิดนะ อย่าลืมว่าตัวลูกค้าเองก็คือมนุษย์ เขาเองก็อยากจะบอกความต้องการเขาออกไป เขาอยากจะใช้นายหน้าที่เข้าใจเขาจริงๆ เขาอยากจะซื้อบ้านกับนายหน้าที่เลือกบ้านได้ตรงกับความต้องการของเขามา present จริงๆ และถ้าคุณเอาแต่พูดอ่ะ คุณคิดว่าลูกค้าจะมีโอกาสได้บอกความต้องการตัวเองให้คุณฟังไหม บางคนนะเข้าไป present งานนะคะ อยากจะเซ็นสัญญาปิด อยากให้ลูกค้าเซ็นปิด ไปปั๊บพอนั่งปุ๊บพูดอยู่คนเดียว ตั้งแต่ต้นจนจบ พอลลี่เคยสอนเซลล์อย่างนี้เลยนะ คุณจำไว้ง่ายๆนะ เมื่อไหร่ที่คุณได้ยินแต่เสียงตัวเอง หูคุณเวลาไปหาลูกค้านะ เมื่อไหร่หูคุณได้ยินแต่เสียงตัวเอง เมื่อนั้นคุณกำลังทำผิดใหญ่หลวง เพราะคุณเอาแต่พูดอย่างเดียว คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้พูดความต้องการของเขาเลย แล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรจากตรงนั้นเลย ไม่ได้ใจลูกค้าเลย ต่อให้ลูกค้าเป็นคนพูดน้อย คุณก็ไม่ควรพูดเยอะจนเกินไป เข้าใจไหมคะ บางคนมองว่าก็ลูกค้าไม่ค่อยคุยอ่ะ ลูกค้าขี้อาย ลูกค้าแบบพูดน้อย มันก็ dead air เขาก็เราก็ต้องเป็นคนชวนคุยสิ ไม่ใช่นะคะ มันมีวิธีอื่น มันมีวิธีอื่นมากกว่าที่คุณเอาแต่พูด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  มีวิธีอื่นที่ให้คุณจะสามารถให้ลูกค้าเปิดใจเซ็นสัญญากับคุณ มีวิธีอื่นที่ทำให้ลูกค้าเปิดใจกับคุณว่าเขาอยากได้บ้านแบบไหนกันแน่ เขาติดอะไร ไม่ใช่วิธีที่แบบคุณเอาแต่พูดอย่างเดียว แล้วเขาเงียบ แล้วเขาก็พูดคำเดียวตอนสุดท้ายว่าขอบคุณมากนะครับ แล้วก็บ๊ายบาย